ม่วนๆเนาะจ้ะเนาะ มาค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องพี่ๆน้องๆมาเก็บเสื้อผ้า เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า จะเดินทางแล้วจ้า นั่งมุมไหนดีวะพี่น้อง พื้นที่ในห้องแต่งตัวมันก็สิแคบๆสักหน่อยหนึ่ง พี่น้องคะสวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเด้อปรับขากล้องก่อน โอ้ยมันบ่ขึ้น ฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหมเนาะ อันนี้เป็นผ้าไทย เอาซื้อมาจากเมืองไทยนำพี่น้องใส่บ่เป็นดอก แต่ก็อยากจะใส่อะนะ กระเป๋าเดินทาง รอบนี้จะเก็บไปหลายกว่ารอบที่แล้วอยู่จ้ะเพราะว่า ไปอยู่โดนนะคะ รอบนี้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพื้นที่มันแคบ โอ้ยเนาะ อันนี้ อีนางก็ ไปรับจ็อบพี่น้อง <laughs> พอดีมีพี่คนไทยอยู่กูนค่ะ ไปฮู้จักกันอยู่กูนเนาะค่ะเนาะ ก็เขานิสัยดีนิสัยดีพี่น้องค่ะ เป็นกันเองมากๆเลย เจอกันครั้งแรกก็ชวน โอ้ย พี่น้อง ขากล้องข่อย ชวนอีนางไปกินข้าวไปกินส้มตำนำอ้อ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  โอ้ยเนาะ พี่น้องค่ะ ความลำบากในการเฮ็ดคลิปของอีนาง มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อขากล้องก็ประดิษฐ์เองค่ะ ยังบ่ทันมีเงินซื้อเนาะ ขนาดนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ <laughs> ค่ะ อีนางก็จะไปรับจ็อบเนาะค่ะเนาะรับจ็อบทำความสะอาด หน่อยหนึ่งอยู่แคมปิ้งนั่นแหละค่ะ ก็มีพี่คนไทยเขาแนะนำมา ก็ฮู้จักกันเขาก็แนะนำมาเออเนี่ยช่วงไม่มีงานว่าซั่นก็มาลองสมัครอยู่นี่เบิ่งช่วงหน้าร้อนช่วงซัมเมอร์นะเขารับหลายเขาว่าจั่งซี้เขารับคนหลาย เพราะว่าคนเขามาพักผ่อนกันหลาย มันมีสระว่ายนงว่ายน้ำคันว่าเป็นตะกี้เนี่ยเป็น2 ปีเมื่อ2 ปีที่แล้วนะ ช่วงยังบ่มีโควิดแม่นบ่ เขาก็จะมีแบบว่ามีวงดนตรีมาช่วงหน้าร้อนนะ จงสระว่ายน้ำเขาจะมีสระว่ายน้ำมีร้านอาหารอิหยังอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของแคมปิ้งนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ เขาก็มีคนมาพักหลายเนาะเขาก็จะรับคนทำความสะอาดหลายอย่างซี้นะเขาพี่คนไทยเขาก็เลยแนะนำว่าเออลองไปสมัครดูลองให้แฟนไปสมัครเบิ่งเพราะว่าอีนางก็มีบ้านพักอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วจั่งซี้เขาน่า เขาน่าจะรับเขาน่าจะอยากได้คนข้างในมากกว่าอิหยังจั่งซี้นะ ค่ะ ภาษาหนูอีนางก็บ่ค่อยได้ดอกพี่น้อง แต่เขาบอกว่าทำความสะอาดเขาจะไปเว้ากับไผว่าซั่น <laughs> พี่น้อง ก็เลยลองไปสมัครเบิ่งลองไปกับแฟนเบิ่งไปถามเบิ่งแล้วทีนี้เขาตอบเมลกลับมาบอกเออรับมาทำช่วงหน้าร้อนว่าซั่น ก็ยังบ่รู้เลยค่ะว่าอิหยังจะเป็นจั่งใดคันว่าไปแล้ว เฮ็ดบ่ได้บ่ได้ภาษาเขาก็อาจจะบ่ให้เฮ็ดหรือไม่ก็อาจจะให้เฮ็ดต่อก็บ่รู้นะคะ ก็รอเบิ่งเนาะค่ะ ก็ดีดีกว่าอยู่ซื่อๆพี่น้องดีกว่าแบบว่าปล่อยเวลาถิ้มไปซื่อๆก็ยังได้พอมีเงินมาซื้ออาหารไทยซื้อคงซื้อข้าวเหนียวกินเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะมาเก็บเสื้อผ้าไป ยังบ่รู้ดอกค่ะว่าเขาให้ใส่ชุดแบบไหนก็จะชุดเสื้อผ้าเฮ็ดงานเรียบร้อยเรียบร้อยอีนางก็บ่ค่อยมีดอกส่วนมากก็จะมีแบบเป็นกางเกงวอร์มค่ะสีดำจั่งซี้ขายาว ค่ะ เป็นกางเกงวอร์มแล้วก็เลกกิ้งอีนางใส่ได้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็จะมีกางเกงยีนไปนำเกงยีนสีทึบไปสองตัวอีนางเป็นคนที่บ่มักใส่กางเกงยีนเพราะว่ามันอึดอัดพี่น้องเวลานั่งเวลาย่างมันอึดอัดมักใส่เลกกิ้งมากกว่า เดี๋ยวมีกางเกงยีนไปสองตัว อันนี้เป็นกางเกงวอร์มสามตัว เอาไปโหลดพี่น้อง เพราะว่า ยังบ่รู้สถานการณ์ข้างหน้าเลยค่ะ ว่าเป็นจั่งใด เนาะค่ะ ก็อุ๊ย อันนี้เป็นกางเกงเลกกิ้ง เกงเลกกิ้งไปจักโตดีเนาะนี่เนาะ เกงเลกกิ้งก็สองบ่ฮะ มีกางเกงสามส่วนไปนำอะนะ เกงสามส่วนไว้ใส่เล่น สีสันสดใสเชียว เสื้อผ้าอีนางบ่ได้มีแบบว่า หรูๆอิหยังดอกค่ะ มักใส่ เดิมๆเก่าๆบ่ค่อยสิจะซื้อเสื้อผ้า บางทีซื้อก็ซื้อแบบบ่เป็นตาจั่งซี้พี่น้อง กางเกงมักใส่กางเกงเลกกิ้ง ขายาว แล้วก็สามส่วน มันนั่งมันย่างมันอิหยังสะดวกสบาย เวลาใส่เวลาหยังก็สะดวกสบาย คนอ้วนเนาะจ้ะ คนอ้วนก็มักใส่แบบนี้แหละกางเกงเลกกิ้ง มันจะใส่สำบายกว่ากันนะพี่น้อง แล้วก็ อันนี้เสื้อผ้าอีนาง กางเกง จัดระเบียบสังคมก่อน โอ้ย ยุ่งยากแท้เนาะ อ่ะ พี่น้องแล้วก็ <laughs> ครีมเอามาจากไทยนำเนี่ยห่อยังดีนะเนี่ยกลัวแบบว่ามันเหี่ยมันโซนมันหยังก็ยังบ่ทันได้แกะอยู่พี่น้อง บ่ทันได้แกะใส่อยู่ ขยับกล่องจักหน้อย แล้วก็จะมีเสื้อยืด รอบนี้ได้ใส่เสื้อยืดอยู่เมืองนอกแล้วค่ะ เพราะว่ามันหนาวมันร้อนแล้ว เสื้อยืด มีเสื้อยืดแบบว่าเป็นทรงกีฬาเนี่ยเอาไปสองสามตัว เสื้อยืดทรงกีฬาสามตัว แล้วก็เสื้อยืดใส่เล่น เพีย เอาไปโลด <laughs> อันนี้ กระเป๋านี่สงสัยจะใส่ของอีนางเลย คนเดียวละมั้งนี่ของแฟนสงสัยจะใส่บ่ได้ สงสัยของสามีจะต้องเอาอีกกระเป๋าหนึ่ง แต่ว่ารถที่จะขนไปนะมันก็บ่ได้ใหญ่เด้พี่น้อง <laughs> รถนะ มีเสื้อยืดอันนี้ อันนี้จะเป็นทรงแบบว่าแขนยาวสักหน่อยเพื่อหนาว เพื่ออากาศเย็น เพราะว่าช่วงนี้มันก็ กึ่งร้อนกึ่งหนาวน่ะ มันยังบ่ทันได้แบบว่าร้อนเลย เดือนน่าจะเป็นเดือนหน้าแหละร้อน นี่เฉพาะของอีนางเด้เนี่ย สิเต็มแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นเสื้อซับ เสื้อซับ กับกางเกงใส่นอน แล้วก็ชุดชั้นในของอีนาง ฮู้ฮู้ บางที่เตรียมไปนี่ใส่บ่เบิดดอกเด้ <laughs> แล้วก็ อันนี้ของสามี สามีก็คือแบบว่าจะไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับแหละพี่น้อง อันนี้ของสามี ของสามีก็มีบ่หลายดอกว่ากางเกงยีน เสื้อ <sighs> บางโตเอาไปก็บ่ได้ใส่บางโตที่คิดจะใส่ก็บ่ได้เอาไปจั่งซี้นะ พี่น้องเวลาเลยเก็บเสื้อผ้า <laughs> เฮ้ย มีของกินแล้วก็มี อิหยังวะ ต้นไม้ของอีนางที่ว่าต้นพริกต้นบักเขือที่ปลูกไว้น่ะก็จะขนไปนำพี่น้องย้านมันตาย จะเอาส่วนหนึ่งไว้บ้าน เพราะว่าบ่มีคนอยู่บ้านบ่มีคนรดน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็จะเอาไปส่วนหนึ่ง บ่รู้ว่ารถสิใส่ได้บ่ <laughs> พี่น้องคะพยายามเก็บ รวบรวบรวบให้มันได้แบบว่า ให้มันขนได้หลายๆอะนะ ไป บ่รู้ว่าสิ ได้ขนาดไหน อันนี้เสื้อยืดสามีเอาไปเผื่อค่ะ เผื่อแบบว่าสามีได้ใส่เล่น มันช่วงหน้าร้อนเนาะ <sighs> ปาดเต็มกระเป๋าแล้วพี่น้อง แล้วก็มี ผ้าปูที่นอนผ้าห่ม แล้วก็ปลอกหมอนที่ว่ารอบที่แล้วเอากลับมาซัก รอบนี้ก็ซักเสร็จเรียบร้อยรีดเสร็จเรียบร้อยก็จะเอากลับไป คือเก่า เอาไปไว้ถ้าเปลี่ยน เกงยีนใส่นำได้ปะน้อนี่น้อ เอาเสื้อเชิ้ตเราไปสักสองตัว อยู่เดี๋ยวมันก็มีที่ให้ซักผ้าอยู่แล้วค่ะ แต่ก็ต้องจ่ายเงินคันว่าซักเครื่องจ่ายเงิน เครื่องกับเครื่องน้อยๆเครื่องบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ก็จ่ายครั้งละ40โครนจังซี้นะ ซัก40โครนแล้วก็ปั่นแห้งอีก40โครน ก็เท่ากับว่าซักเทื่อหนึ่งเพราะว่ามันซักแล้วมันก็ต้องปั่นแห้ง ปั่นแบบปั่นแห้งเลยนะมันก็จะแยกกันเป็นเครื่องอบเครื่องซักเครื่องหนึ่งแล้วก็เครื่องอบเครื่องหนึ่งก็คืออบออกก็อบผ้าออกมาแล้วก็คือใส่ได้เลยจังซี้นะบ่ต้องเอาไปตากจังซี้นะ บ้านเมืองเขาหนาวเนาะบ่ค่อยมีแดด นั่นแหละเสร็จอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ต้องเอาเข้าอีกเครื่องหนึ่งก็คือซักผ้ารอบหนึ่งเนี่ยก็คือจ่ายไป80โครนพี่น้องก็เลยบ่ถนัดที่จะแบบว่าซัก บ่ถนัดที่จะแบบว่าจ่ายเงินน่ะนะ นึกออกบ่ คันว่าไปแป๊บๆนี่ก็จะเอากลับมาซักเองอยู่บ้าน เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะปิดได้ไหมนะคะ <laughs> ปิดได้พี่น้อง ปิดได้อยู่ เย้ปิดได้นะคะ กางเกงตัวนี้เดี๋ยวจะเอาไว้ให้สามีเปลี่ยนใส่ตอนใส่ไป เนี่ยพี่น้องฝุ่นอยู่เมืองนอกนะห้องเสื้อผ้าห้องแต่งตัวนี่บ่ค่อยได้ขึ้นมาเลยเดะแต่ว่าฝุ่นน่ะ ทำความสะอาดบ่อย เช็ด เช็ดทุกที่ แต่ฝุ่นแบบฝุ่นมันเป็นฝุ่นเศษผ้านะแม่ นึกออกบ่ นี่ผ้าขนหนู เป็นตะกร้าถุงเท้าจ้ะ อันนี้จะเป็นถุงเท้าที่จะเอาไป แล้วก็ของสามี ขนของที่นี่มันย้ายบ้านเลยพี่น้อง <laughs> มันก็ต้องเตรียมพร้อมเนาะจ้ะเพราะได้ไปแล้วขาดเกิดขาดเหลือหยังเนี่ย เราบ่สามารถที่จะกลับมาเอาได้ปุ๊บปั๊บอะนะ ผ้าขนหนู โอเค ถามว่าเดินทางวันนี้บ่พรุ่งนี้บ่บ่แม่นนะคะ เพราะว่าเดินทางวันที่29 29มื้อนี้ก็วันที่23อัดคลิป แล้วเป็นหยังจะต้องฟ้าวเก็บ รีบติอิหยังจั่งซี้บ่แม่นนะคะ หนูเป็นคนที่แบบว่ามักเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะคะบ่แม่นว่าเป็นคนที่บ่มักพอถึงวันแล้วมันรีบๆๆๆๆแล้วก็ลืมหน้าลืมหลังหลงหน้าหลงหลังแบบนั้นนะคะ มันบ่แม่น บ่มักแบบนั้น เพราะว่าถ้าเกิดไปเก็บช่วงใกล้ๆอย่างเช่น เดินทางเช้า29เก็บ28นี่เก็บบ่ทันดอกพี่น้อง เดี๋ยวลืมนั่นลืมนี่เก็บตั้งแต่เนิ่นๆเนาะค่ะเนาะมันจะได้บ่แบบว่าขาดเหลืออิหยังจั่งซี้เราจะได้เตรียมเอาไว้เนิ่นๆจั่งซี้นะ ค่ะ นี่แหละก็ ชุดนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสื้อผ้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำก็จะเก็บใส่อีกตะกร้าหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ <laughs> พามาเก็บเสื้อผ้าเนาะค่ะเนาะมาพูดคุยโซเลกันแป๊บหนึ่งก็20กว่านาทีแล้วพี่น้องฝนรินอีกแล้วค่ะเดี๋ยวรินเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวรินเดี๋ยวหยุดพี่น้องค่ะ เมื่อเช้านี่กินข้าวกับส้มตำปลาทอด ตอนแรกก็เป็นปลาทอดคือกันพี่น้อง เป็นปลาแมคเคอเรล ที่ไปตกมาได้เมื่อวานนี่แหละค่ะ เมื่อยค่ะพี่น้องอ้วนหลายก็เมื่อย กินหยังกะแซ่บ <laughs> ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า